ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่
สนับสนุนรายการโดย สวนไทรโยครีสอร์ท ทวีชัยแคมป์ช้าง
กำหนดชี
ตื่นเช้ามาพบกับรถไฟขบวนแรกนะครับ ที่นี่คือทางรถไฟสายมรณะที่อยู่เคียงคู่กับแม่น้ำแควน้อย เช้านี้อากาศเย็นสบาย อยากให้เพื่อนๆได้มาสัมผัสอย่างที่เราได้สัมผัสอย่างในเช้าวันนี้จังเลยครับ
สนุกอยู่รอบกายมีอะไรดีๆรอให้คุณได้เจอโลกใบนี้ มันจะมีในความงดงาม รอให้คุณมาเจอทุกเส้นทาง มีความทรงจำที่จะรอให้คุณเจอด้วยตัวเอง
น่ารัก หาอะไรกิน ตอนนี้เราอยู่ที่ทวีชัยแคมป์ช้างจังหวัดกาญจนบุรีครับ เราเจอลูกช้างตัวนี้ดื้อมากสนด้วยนะ วันนี้เรามีกิจกรรมดีๆ เกี่ยวกับช้างครับ ก็จะพาคุณผู้ชมครับมาเปิดโลก มาดูที่ว่าที่เมืองกาญครับที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองยุทธหัตถีใช่ไหมมีประวัติศาสตร์มากมายเกี่ยวกับช้างนะ แล้วก็จะพาคุณผู้ชมมาอยู่ใกล้เขาเนี่ย นะอยู่ใกล้เขาอย่างเงี้ยน่ารักมากเลย นะแล้วก็ อีกกิจกรรมครับที่สนใจก็คือการอาบน้ำช้างในแม่น้ำแควครับ บอกเลยฟินมาก และคุณผู้ชมจะชอบจะรักช้างจริงๆช้างนี่เป็นสัตว์ที่น่ารักมากๆครับ พวกนี้คือช้างที่ถูกการฝึกการเลี้ยงแล้ว สังเกตว่าช้างเลี้ยงเนี่ยเราเรียกว่าเชือกใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นช้างป่านะครับ เราจะเรียกว่าตัวครับผม <laughs> ตกใจถ้าช้างป่าเราเรียกว่าตัวเพราะว่าเขาอิสระไม่มีพันธนาการนั่นเองฮะช้างพวกนี้ครับเมื่อเลี้ยงดีๆเขาจะเชื่องและน่ารักแสนรู้ด้วยนะเดี๋ยวผมพาไปดูว่าช้างแสนรู้เนี่ยเขาทำยังไงปาลูกโป่งก็ได้วาดรูปก็ดีพวกนี้นะเก่งจริงๆแล้ว สมองเขาเล็กแต่เขาฉลาดมากเลยล่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับกิจกรรมแรกๆเลยนะก็คือเราไปนั่งหลังช้างเดินป่ากันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงกับการนั่งหลังช้างนะครับไปตามผมไปดูกัน มาแล้ว เจ้าตัวนี้ชื่อกาโม่ฮะ อายุกี่กี่ปีแล้วครับเนี่ย
สามสิบห้าครับ
โหยังหนุ่มอยู่เลยสามสิบห้าแล้วอึ๊บอึ๊บ ใส่เข็มขัดนิรภัย เป็นบรรยากาศที่บอกว่า โยกเยกตรงเตงแต่ก็สนุกนะ มีคนถามครับว่าเ, เวลาเรานั่งหลังช้างเนี่ยช้างมันจะหนักไหมโดยตามหลักแล้วครับช้างนะครับเป็นสัตว์ที่มีความแข็งแรงมากๆเมื่อมีการ ใช้กำลังในการลากจูงของนะครับโดยเฉพาะพวกท่อนซุง ต้นไม้ต้นใหญ่ๆหนักเป็นตันๆเขาลากได้สบายเลยครับแต่ในทางกลับกันครับเมื่อเอาของมาบรรทุกอยู่ข้างหลังเขาเขาจะรับน้ำหนักได้น้อยกว่าเยอะเลยครับเพราะว่า ต้องใช้การกดทับน้ำหนักที่กระดูกสันหลังของเขานั่นเองครับดังนั้นสิ่งที่เกิดมาคู่กับช้างครับในการใช้กำลังก็คือการลากจูงครับสนุกสนานฮะเข้าป่าแล้วก็เดี๋ยวพาไปอาบน้ำช้างกันตรงนี้ฮะผมชอบมากๆเลยเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเราได้อยู่ใกล้ชิดเขาอย่างจริงจังมากครับ ข้างๆนี้เราผ่านมานี่คือหมู่บ้านของ คนเลี้ยงช้างครับก็อาศัยอยู่ในแคมป์นี้เลยเราก็ได้ศึกษาด้วยเขาก็อยู่กันแบบสมถะฮะเพราะที่นี่เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าปิดบ่ายสามครับทวีชัยแคมป์ช้างก็อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับมาไม่ยากครับ ทางเดียวกับทางที่ไปน้ำตกเอราวัณเลยแล้วก็ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่ที่แม่น้ำแควฮะเพื่ออะไรเพื่อกิจกรรมอาบน้ำช้างพอเราเปลี่ยนชุดเสื้อผ้าอะไรพร้อมเปียกเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมสนุกๆแบบอบอุ่นอบอุ่นกันครับหาดูได้ยากมากเลยนะเพราะว่าน้ำในแม่น้ำเนี่ยไหลเชี่ยวเชี่ยวมากๆจริงๆนะในขณะที่ตัวเราถ้าเราตกลงไปในน้ำเนี่ยเราจะไหลไปกับน้ำแต่ช้างฮะพี่ท่านเขาเดินลงไปแบบสบายสบายชิลชิลเลยโดยที่ไม่ไหลไปกับน้ำด้วยเออเดี๋ยวไปดูกันครับ
ลองออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเคย กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคยได้พบมาเลย และคุณจะรู้ ว่าโลกใบนี้มีอะไรอะไรอีกมากมายมีความสุขสนุกอยู่
ตอนนี้เราอยู่ในแม่น้ำแควฮะก็ ถ้าเป็นคนที่ซื้อแพ็กเกจทั่วๆไปครับเขาจะพาขี่ช้างมาลงน้ำตรงนี้ตรงนี้ตื้นครับประมาณแค่ น่องแต่ถ้าจะอาบน้ำช้างเนี่ยเขาจะลงไปอีกนิดนึงไปลึกนะครับ ผมเชื่อนะว่า กิจกรรม ในระยะเวลาไม่นานครับ หนึ่งชั่วโมงเนี่ย จะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยู่กับธรรมชาติได้ใกล้ที่สุดเลยล่ะ แล้วช้างเองก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราบอกเลยครับว่า เมื่อเขาเชื่องเขาก็น่ารักสุดๆเช่นกันครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกิจกรรมไปอาบน้ำช้างกัน ได้ยินเสียงช้างกำลังมาครับเตรียมพร้อมที่จะให้เราได้พาไปอาบน้ำครับมานู่นละตอนนี้ผมขึ้นไปเตรียมตัวบนนี้ครับจะต้องทำตัวให้ปลอดภัยที่สุดติดตามมาฮะ ต้องเตรียมเปียกนะมือถืออยู่ไหนออกแล้วอ่ะตัวเปล่าๆนะครับมากับใจพกมาเต็มร้อยขี่เกาโม่เหมือนเดิมแต่นี้เราขี่ข้างหน้าครับ
ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่พ้นทะเลที่กว้างไกลยังมีอะไรมากมายให้ติดตามคุณค่าลำเนาไพรเหมือนชีวิตที่ยิ่งใหญ่ยังมีอะไรมากมายให้
น้ำตรงนี้เริ่มลึกขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ สังเกตดูที่ตูดช้าง เขาจมูกขึ้นมาเหนือน้ำเขาต้องหายใจ เอาออกซิเจนเหมือนเรานะฮะ เฮ้ยตอนนี้กั้นหายใจอยู่จมูกอยู่ใต้น้ำอุ้ยอุ้ยอุ้ย น้ำเย็น น้ำเย็นมาก
เส้นทางที่คุณไม่เคย ได้พบมาเลย และคุณจะรู้ ว่าโลกใบนี้
บอกเลยมานะคุณผู้ชมโอกาสแล้วก็บรรยากาศและความรู้สึกแบบนี้หาไม่ได้จริงๆต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง
ที่ที่รอให้คุณได้เจอ โลกใบนี้มันจะมีในความงดงามรอให้คุณมาเจอทุกเส้นทางมีความทรงจำที่จะรอให้คุณเจอด้วยตัวเอง
อ่าอีกหนึ่งกิจกรรมเป็นไฮไลท์ของทวีชัยแคมป์ช้างครับนั่นก็คือการนั่งแพไม้ไผ่แบบนี้เพื่อกิจกรรมในการล่องชมแม่น้ำแควครับนี่น้ำก็ไหลเชี่ยวครับแต่บอกเลยครับว่าอยู่ในความปลอดภัยเราใส่ชูชีพใช่ไหมครับแล้วก็มีผู้ที่เชี่ยวชาญในการควบคุมแพครับแพนี้ก็ใหญ่พอสมควรที่จะทำให้มันไม่ต้องเปียกน้ำเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันครับตามมาฮะ พอมาอยู่ตรงนี้ครับ ทุกอย่างมันเงียบไปหมด ผมได้ยินแต่เสียงลม อึ้งอึ้งเข้ามาที่หูเนี่ย บรรยากาศสงบมากครับ เสียงนกร้องโอ้ย หายากนะถ้าเราไม่ออกมาข้างนอก รู้ครับว่าทุกคนมีภาระ รู้ครับว่าทุกคนต้องทำงาน ผมก็เหมือนกันต้องทำงานยังปลีกตัวออกมาถ่ายรายการได้เหมือนกันนะเอาสิยังไงก็ตามครับคุณผู้ชมผมบอกเลยครับเมืองไทยจริงๆมาได้ตลอดกาญจนบุรีเที่ยวได้ถึงสามฤดูมันเป็นอะไรสโลแกนเลยของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยบอกเลยครับว่าแดนสวรรค์ตะวันตกกาญจนบุรีเที่ยวได้ตลอดเวลา สบายจังเลยนี่มันเตียงธรรมชาตินะเนี่ยเอ้าถึงแล้วแหม เสียดายฮะอยากให้ผู้ชมได้มาสัมผัสด้วยตัวเองแบบนี้จริงๆฮะนะใครว่ายน้ำไม่เป็นก็เกาะแบบนี้ไว้ใส่ชูชีพให้กระชับที่สุดนะครับแล้วก็บอกเลยฮะการเที่ยวแบบเที่ยววันธรรมดามันช่างมีความสุขจริงๆครับดังนั้นเที่ยวเถอะหาเวลามาให้ได้นะครับวันไหนก็ได้นะถ้าว่างมาเลยนะครับเดี๋ยวเบรกถัดไปครับพาไปชิลแบบนี้นะบอกว่าเป็นสถานที่ที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่ามีแบบนี้ในเมืองไทยด้วยแถมได้กินข้าวข้างๆกับน้ำตกที่สวยงามเป็นไฮไลท์ของจังหวัดกาญจนบุรีเดี๋ยวพาไปดูครับ